พระคาถาขุนแผน พระคาถาขุนแผนบทนี้ เป็นพระคาถาของหลวงพ่อกวย ชุตินธโร วัดโฆสิตาราม จังหวัดชัยนาท Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Tamatthaṃ pakāsento satthā āha, ima avi ta u ami ma sa namo. โอมสิทธิท้าวฟื้นเจริญศรี หน้ากูงามคือพระเมรุ นะมะพะทะ แขนกูงามคือพระนารายณ์ นะมะพะทะ ฉายกูงามคือพระอาทิตย์ นะมะพะทะ ฤทธิ์กูงามคือพระจันทร์ นะมะพะทะ สาวในเมืองสวรรค์เห็นหน้ากูอยู่มิได้ นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงฝูงหงส์ก็มาลืมถ้ำคูหา นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงมหาเสนาก็มาลืมแท่นที่นอน นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงลูกไก่อ่อนก็วิ่งตามกูมา นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงสาวใช้ก็มาลืมแม่ นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงสาวแก่ก็มาหลงใหล นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงเจ้าไทยเทวีก็มาลืมสวดมนต์ นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงฝูงคนก็มารักกูอยู่ทั่วหน้า นะมะพะทะ ทั่วชั้นฟ้าและพื้นดิน นะมะพะทะ เหมือนช้างรักงาปลารักน้ำ เข้าอยู่ในดงผมก็ลืมเกล้า ข้าวอยู่ในคอก็ลืมกลืน ให้สะอื้นคิดถึงตัวกูอยู่ทุกเวลาและราตรี Iti lī kaṇhā chūjako mo karuṇā พุทธปราณีทายินดียะเอ็นดู Ehi karaṇīyo itipi so bhagavā na līti iti mā niyom. โอมสิทธิท้าวฟื้นเจริญศรี หน้ากูงามคือพระเมรุ นะมะพะทะ แขนกูงามคือพระนารายณ์ นะมะพะทะ ฉายกูงามคือพระอาทิตย์ นะมะพะทะ ฤทธิ์กูงามคือพระจันทร์ นะมะพะทะ สาวในเมืองสวรรค์เห็นหน้ากูอยู่มิได้ นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงฝูงหงส์ก็มาลืมถ้ำคูหา นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงมหาเสนาก็มาลืมแท่นที่นอน นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงลูกไก่อ่อนก็วิ่งตามกูมา นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงสาวใช้ก็มาลืมแม่ นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงสาวแก่ก็มาหลงใหล นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงเจ้าไทยเทวีก็มาลืมสวดมนต์ นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงฝูงคนก็มารักกูอยู่ทั่วหน้า นะมะพะทะ ทั่วชั้นฟ้าและพื้นดิน นะมะพะทะ เหมือนช้างรักงาปลารักน้ำ เข้าอยู่ในดงผมก็ลืมเกล้า ข้าวอยู่ในคอก็ลืมกลืน ให้สะอื้นคิดถึงตัวกูอยู่ทุกเวลาและราตรี อิติลีกัณหาชูชโก โมกรุณาพุทธปราณีทายินดียะเอ็นดู เอหิกะระณิโย อิติปิโส ภควา นะลีติ อิติมานิยม โอมสิทธิท้าวฟื้นเจริญศรี หน้ากูงามคือพระเมรุ นะมะพะทะ แขนกูงามคือพระนารายณ์ นะมะพะทะ ฉายกูงามคือพระอาทิตย์ นะมะพะทะ ฤทธิ์กูงามคือพระจันทร์ นะมะพะทะ สาวในเมืองสวรรค์เห็นหน้ากูอยู่มิได้ นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงฝูงหงส์ก็มาลืมถ้ำคูหา นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงมหาเสนาก็มาลืมแท่นที่นอน นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงลูกไก่อ่อนก็วิ่งตามกูมา นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงสาวใช้ก็มาลืมแม่ นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงสาวแก่ก็มาหลงใหล นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงเจ้าไทยเทวีก็มาลืมสวดมนต์ นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงฝูงคนก็มารักกูอยู่ทั่วหน้า นะมะพะทะ ทั่วชั้นฟ้าและพื้นดิน นะมะพะทะ เหมือนช้างรักงาปลารักน้ำ เข้าอยู่ในดงผมก็ลืมเกล้า ข้าวอยู่ในคอก็ลืมกลืน ให้สะอื้นคิดถึงตัวกูอยู่ทุกเวลาและราตรี อิติลีกัณหาชูชโก โมกรุณาพุทธปราณีทายินดียะเอ็นดู เอหิกะระณิโย อิติปิโส ภควา นะลีติ อิติมานิยม โอมสิทธิท้าวฟื้นเจริญศรี หน้ากูงามคือพระเมรุ นะมะพะทะ แขนกูงามคือพระนารายณ์ นะมะพะทะ ฉายกูงามคือพระอาทิตย์ นะมะพะทะ ฤทธิ์กูงามคือพระจันทร์ นะมะพะทะ สาวในเมืองสวรรค์เห็นหน้ากูอยู่มิได้ นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงฝูงหงส์ก็มาลืมถ้ำคูหา นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงมหาเสนาก็มาลืมแท่นที่นอน นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงลูกไก่อ่อนก็วิ่งตามกูมา นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงสาวใช้ก็มาลืมแม่ นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงสาวแก่ก็มาหลงใหล นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงเจ้าไทยเทวีก็มาลืมสวดมนต์ นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงฝูงคนก็มารักกูอยู่ทั่วหน้า นะมะพะทะ ทั่วชั้นฟ้าและพื้นดิน นะมะพะทะ เหมือนช้างรักงาปลารักน้ำ เข้าอยู่ในดงผมก็ลืมเกล้า ข้าวอยู่ในคอก็ลืมกลืน ให้สะอื้นคิดถึงตัวกูอยู่ทุกเวลาและราตรี อิติลีกัณหาชูชโก โมกรุณาพุทธปราณีทายินดียะเอ็นดู เอหิกะระณิโย อิติปิโส ภควา นะลีติ อิติมานิยม โอมสิทธิท้าวฟื้นเจริญศรี หน้ากูงามคือพระเมรุ นะมะพะทะ แขนกูงามคือพระนารายณ์ นะมะพะทะ ฉายกูงามคือพระอาทิตย์ นะมะพะทะ ฤทธิ์กูงามคือพระจันทร์ นะมะพะทะ สาวในเมืองสวรรค์เห็นหน้ากูอยู่มิได้ นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงฝูงหงส์ก็มาลืมถ้ำคูหา นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงมหาเสนาก็มาลืมแท่นที่นอน นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงลูกไก่อ่อนก็วิ่งตามกูมา นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงสาวใช้ก็มาลืมแม่ นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงสาวแก่ก็มาหลงใหล นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงเจ้าไทยเทวีก็มาลืมสวดมนต์ นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงฝูงคนก็มารักกูอยู่ทั่วหน้า นะมะพะทะ ทั่วชั้นฟ้าและพื้นดิน นะมะพะทะ เหมือนช้างรักงาปลารักน้ำ เข้าอยู่ในดงผมก็ลืมเกล้า ข้าวอยู่ในคอก็ลืมกลืน ให้สะอื้นคิดถึงตัวกูอยู่ทุกเวลาและราตรี อิติลีกัณหาชูชโก โมกรุณาพุทธปราณีทายินดียะเอ็นดู เอหิกะระณิโย อิติปิโส ภควา นะลีติ อิติมานิยม โอมสิทธิท้าวฟื้นเจริญศรี หน้ากูงามคือพระเมรุ นะมะพะทะ แขนกูงามคือพระนารายณ์ นะมะพะทะ ฉายกูงามคือพระอาทิตย์ นะมะพะทะ ฤทธิ์กูงามคือพระจันทร์ นะมะพะทะ สาวในเมืองสวรรค์เห็นหน้ากูอยู่มิได้ นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงฝูงหงส์ก็มาลืมถ้ำคูหา นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงมหาเสนาก็มาลืมแท่นที่นอน นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงลูกไก่อ่อนก็วิ่งตามกูมา นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงสาวใช้ก็มาลืมแม่ นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงสาวแก่ก็มาหลงใหล นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงเจ้าไทยเทวีก็มาลืมสวดมนต์ นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงฝูงคนก็มารักกูอยู่ทั่วหน้า นะมะพะทะ ทั่วชั้นฟ้าและพื้นดิน นะมะพะทะ เหมือนช้างรักงาปลารักน้ำ เข้าอยู่ในดงผมก็ลืมเกล้า ข้าวอยู่ในคอก็ลืมกลืน ให้สะอื้นคิดถึงตัวกูอยู่ทุกเวลาและราตรี อิติลีกัณหาชูชโก โมกรุณาพุทธปราณีทายินดียะเอ็นดู เอหิกะระณิโย อิติปิโส ภควา นะลีติ อิติมานิยม โอมสิทธิท้าวฟื้นเจริญศรี หน้ากูงามคือพระเมรุ นะมะพะทะ แขนกูงามคือพระนารายณ์ นะมะพะทะ ฉายกูงามคือพระอาทิตย์ นะมะพะทะ ฤทธิ์กูงามคือพระจันทร์ นะมะพะทะ สาวในเมืองสวรรค์เห็นหน้ากูอยู่มิได้ นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงฝูงหงส์ก็มาลืมถ้ำคูหา นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงมหาเสนาก็มาลืมแท่นที่นอน นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงลูกไก่อ่อนก็วิ่งตามกูมา นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงสาวใช้ก็มาลืมแม่ นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงสาวแก่ก็มาหลงใหล นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงเจ้าไทยเทวีก็มาลืมสวดมนต์ นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงฝูงคนก็มารักกูอยู่ทั่วหน้า นะมะพะทะ ทั่วชั้นฟ้าและพื้นดิน นะมะพะทะ เหมือนช้างรักงาปลารักน้ำ เข้าอยู่ในดงผมก็ลืมเกล้า ข้าวอยู่ในคอก็ลืมกลืน ให้สะอื้นคิดถึงตัวกูอยู่ทุกเวลาและราตรี อิติลีกัณหาชูชโก โมกรุณาพุทธปราณีทายินดียะเอ็นดู เอหิกะระณิโย อิติปิโส ภควา นะลีติ อิติมานิยม โอมสิทธิท้าวฟื้นเจริญศรี หน้ากูงามคือพระเมรุ นะมะพะทะ แขนกูงามคือพระนารายณ์ นะมะพะทะ ฉายกูงามคือพระอาทิตย์ นะมะพะทะ ฤทธิ์กูงามคือพระจันทร์ นะมะพะทะ สาวในเมืองสวรรค์เห็นหน้ากูอยู่มิได้ นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงฝูงหงส์ก็มาลืมถ้ำคูหา นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงมหาเสนาก็มาลืมแท่นที่นอน นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงลูกไก่อ่อนก็วิ่งตามกูมา นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงสาวใช้ก็มาลืมแม่ นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงสาวแก่ก็มาหลงใหล นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงเจ้าไทยเทวีก็มาลืมสวดมนต์ นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงฝูงคนก็มารักกูอยู่ทั่วหน้า นะมะพะทะ ทั่วชั้นฟ้าและพื้นดิน นะมะพะทะ เหมือนช้างรักงาปลารักน้ำ เข้าอยู่ในดงผมก็ลืมเกล้า ข้าวอยู่ในคอก็ลืมกลืน ให้สะอื้นคิดถึงตัวกูอยู่ทุกเวลาและราตรี อิติลีกัณหาชูชโก โมกรุณาพุทธปราณีทายินดียะเอ็นดู เอหิกะระณิโย อิติปิโส ภควา นะลีติ อิติมานิยม โอมสิทธิท้าวฟื้นเจริญศรี หน้ากูงามคือพระเมรุ นะมะพะทะ แขนกูงามคือพระนารายณ์ นะมะพะทะ ฉายกูงามคือพระอาทิตย์ นะมะพะทะ ฤทธิ์กูงามคือพระจันทร์ นะมะพะทะ สาวในเมืองสวรรค์เห็นหน้ากูอยู่มิได้ นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงฝูงหงส์ก็มาลืมถ้ำคูหา นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงมหาเสนาก็มาลืมแท่นที่นอน นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงลูกไก่อ่อนก็วิ่งตามกูมา นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงสาวใช้ก็มาลืมแม่ นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงสาวแก่ก็มาหลงใหล นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงเจ้าไทยเทวีก็มาลืมสวดมนต์ นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงฝูงคนก็มารักกูอยู่ทั่วหน้า นะมะพะทะ ทั่วชั้นฟ้าและพื้นดิน นะมะพะทะ เหมือนช้างรักงาปลารักน้ำ เข้าอยู่ในดงผมก็ลืมเกล้า ข้าวอยู่ในคอก็ลืมกลืน ให้สะอื้นคิดถึงตัวกูอยู่ทุกเวลาและราตรี อิติลีกัณหาชูชโก โมกรุณาพุทธปราณีทายินดียะเอ็นดู เอหิกะระณิโย อิติปิโส ภควา นะลีติ อิติมานิยม